ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ มาพบกับพี่คะแบบ Shorty นะคะ ก็จะมีให้เพื่อนๆเลือกสีกองเหมือนเดิม เออ แต่จะมาในหัวข้อเรื่อง เธอรักฉันหรือเธอรักตัวเองนะคะอ่ามาค้นดูนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยนะคะ สิ่งที่เพื่อนกระทำหรือเรื่องความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่ากำลังทำให้คนอื่นหรืออะไรเงี้ย คุณทำเพื่อคนอื่นจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือทำเพื่อตัวเอง นะคะ นั่นแหละอย่างที่บอกนะคะว่าคนเราเป็นคนเทาๆนะคะ แต่มาดูกันว่าระดับความเทาของคุณเนี่ย มันเท่าไหร่นะคะ ก็ดูกันไปเลยพร้อมๆกันนะคะ มีให้เลือกนะคะสี่กองนะคะอ้อจะใช้ไพ่อ่า Oracle of Shadows and Light นะคะในการดูนะคะ แสงและเงาของเพื่อนๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามกองที่สี่นะคะ มาดูกองแรกเลยนะคะ Violet Duchess นะคะ Stifled Bullet and Stock อืม My Dear Fairy นะคะ Green Up Time โห Ghost of the Pumpkin Patch นะคะ Count Your Blessing นะคะ รอคอย Angel of Alchemy นะคะ Miracle <laughs> นะ คือเป็นแบบ เป็นแบบคุณอะแบบ เหมือนกับ เป็นคนที่แบบ <laughs> ฉันจะว่าว่าไงดี นะแป๊บนึงนะคะ อึ๊บเอาหมอนมา อืม เหมือนแบบคุณกำลังรอคอยให้ สิ่งที่คุณลงมือลงแรงไปเนี่ยนะคะ มันผลิดอกออกผลนะคะ เออ รอว่าเมื่อไหร่สิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคะ มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณนะคะ นั่นมันแสดงถึงว่าคุณเหมือนกับทำบุญหวังผล ทำบุญอยากขึ้นสวรรค์อะไรประมาณนี้ค่ะ คือคุณ ไม่ได้ต้องการแบบเหมือนเอาเปรียบใครอะไรอย่างนี้นะ แต่คุณก็หวังว่าแบบ เออ สิ่งที่คุณทำดีเนี่ยนะคะ มันจะให้ผลตอบแทนกับคุณบ้างนะคะ เนี่ย นะ มาดูกองที่สองกัน ออกแนวรักตัวเองไหม ไม่รู้สิเพื่อนๆว่ายังไงล่ะ อืม กองที่สองนะคะ Sea Storm นะคะ Cram Amish Chaos นะคะ อืม สงบ สงบแม้กระทั่งอยู่ในพายุที่โหมกระหน่ำนะคะ ไม่สะเทือนใดๆ โอ้เลิศนะคะ Mary Masquerade นะคะ Glamour Intrigue Drama Voodoo in Blue นะคะ Back Off นะคะ ก็ Three Witches Scissors The Power of Three โผล่มาทุกกองเลยน้องคนนี้ นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณน่ะ เออ ถามว่าคุณรักตัวเองมันเหมือนกับคุณสามารถที่จะเขาเรียกว่า เอาเป็นว่าใช้ประโยชน์สูงสุดกับสถานการณ์อย่างไรดีกว่านะคะ ให้ ให้ตัวเองเนี่ยได้ยืนหยัดได้นะคะ เออ ยืนหยัดได้นะ คือแบบ ไม่ว่าจะสวมหน้ากากเป็นแบบชนชั้นสูงหรือเป็นแม่มดเนี่ยนะคะ คุณทำได้หมดนะคะ ถ้ามันทำให้คุณแบบสามารถที่จะอยู่รอดในสถานการณ์ที่มันยุ่งเหยิงนี้นะคะ เออ ดังนั้นนะคะ คุณเลยมีค่อนข้างจะหลายบุคลิกภาพนะคะ อืม เหมือนบางครั้งนะคะ ก็อาจจะหลับหูหลับตานะคะ ต้องทำนะคะ ในสิ่งที่ มัน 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 มันอาจจะ ขัดผลประโยชน์กับคนอื่นนะคะ แต่ว่าคุณต้องให้ตัวเอง คือคุณจะไม่เสียเปรียบใครอะเอาง่ายๆนะ ประมาณเนี้ย นะ มาดูกองที่สามกัน น้องโพเอของเรานะคะ Time for change to learn something new to use technology and gadgets with wisdom น้องโพเอนี่ก็เป็นฉลาดแกมโกงเหมือนกันนะคะเนี่ย อ่ามีอะไรอีก Angel of Time นะคะ Working too hard นะคะ อืม Nautilus Princess นะคะ Powerful Personal Growth นะคะ Be your true self นะคะ ถามว่าเพื่อนๆอยู่เป็นไหม เพื่อนๆเหมือนกับ เหมือนกับคุณน่ะ คือ คือพยายามหนักมากนะ เพื่อที่จะทำเพื่อคนอื่นนะ ไม่ใช่ว่าทำเพื่อคนอื่นเพื่อผลประโยชน์นะ คือเหมือนกับ คืออะไร มันช่วยได้ทำได้ คุณก็ทำ นะ คุณก็ทำ คุณก็ช่วยนะ คือไม่ได้คิดว่าเออเขาจะต้องมาตอบแทนฉันเหมือนกองที่หนึ่งนะ หรือว่าไม่เหยียบหัวเขาเหมือนกองที่สองอะ เออ คุณแบบเอออะไรก็ช่วยได้ทำได้บางครั้งเนี่ย คุณมัน กลไก คือความคิดมนุษย์อ่าเหตุการณ์อะไรเนี่ยมัน มันมันก็จะซับซ้อนนะคะ เป็นปกตินะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็ทำให้คุณเจ็บปวดบ้างนะคะ เพราะว่า บางทีเนี่ยนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ มัน ซับซ้อนเกินไปที่จะเข้าใจอะไรบางอย่างอะนะ อืม มันก็เลยทำให้คุณแบบ เริ่มรู้สึก นอติลุสนะคะ เป็นกลางนะคะ เริ่มเป็นกลางกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ และเริ่ม อ่า เขาเรียกว่า หันมาใส่ใจของตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงอาจจะประมาณว่าทำเพื่อคนอื่นมาเยอะ แล้วทีนี้ก็เจ็บมาเยอะนะคะ <laughs> ก็เลย เริ่มกลับมารักตัวเองแล้วนะคะ ซึ่งเป็นการรักตัวเองที่ถูกต้องนะคะ ดีมาก อ่ากองที่ สี่นะคะ Death and the Maiden นะคะ Invasion Boundaries Violated Dominances โอ้โห <laughs> ฉันจะบอก Men a Broken Heart Fairy นะคะ Healing from the Heartache Lady with a Botch Ache นะคะ Ancient Wisdom แล้วก็ Snow Angel นะคะ Sings of with you already นะคะ หืม คือ คุณน่ะเหมือนกับ <laughs> จะบอกว่ายังไงดีล่ะ คือถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ใช่ว่าคุณว่าเป็นคนไม่ดีนะ คือถ้าคุณรู้สึกว่าแบบเออฉันอยากได้ได้อะไรเนี่ย คุณก็ อ่า เหมือนกับ คือต้องทำให้ได้อะค่ะ ไม่ว่ามันจะแหกกฎหรือว่าไปแหกอ่าขอบเขตของใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่คุณเนี่ย เหมือนกับ เขาเรียกว่าอยากได้อยากมีบ้างอะไรอย่างนี้นะ อืม ที่คุณทำไปอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นการที่คุณฮีลลิ่งตัวเองในสิ่งที่คุณไม่มีอะ โอ้เนี่ย ในสิ่งที่คุณไม่มี นะคะ มันก็เลยทำให้คุณแบบ พยายามไขว่คว้าเอาสิ่งที่มันเหมือนกับของภายนอกอะค่ะ มาแบบประดับตกแต่งนะคะ ประดับตกแต่งให้ตัวเองนะคะ ให้มันดูเหมือนกับ คุณโอมมันโอเคขึ้นคือ คือให้มันแบบ รู้ว่าคุณมีคุณค่านะคะ ประมาณนี้นะ เนี่ยตัวจริงมันเป็นโหวงเป็นกะโหลกอะ อืม Snow Angel นะ แล้วคุณก็รู้ด้วยนะว่าคุณน่ะต้องทำยังไง นะคะ อือหือ เอาเป็นว่ากองนี้ <laughs> กองนี้ระวังด้วยละกันพลังอีวิวแรงมากคุณ นะคะ เอาเป็นว่าก็ อย่า อ่า ความ มันมีกันทุกคนนะคะ แต่ว่าการที่ไปเหมือนกับ ทำให้คนอื่นเดือดร้อนมันก็ไม่ใช่อ่ะเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ คุณรักเขาหรือคุณรักตัวเองนะคะ ก็ไปพิจารณากันเองนะคะ เพราะอันนี้คือเสนอเสนอตามการอ่านไพ่นะคะ เราทุกคนนะคะ คิดได้ไม่ต้องมาบอกว่าควรจะทำยังไงยังไงนะคะ ช่องอ้อจะไม่บอกอะไรทั้งนั้นนะคะ ถ้าอยากจะบอกก็จะบอกเอง โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย